สวัสดีค่ะ มาดูมุมมองทองคำตามแบบฉบับ4สหายเทรดเดอร์กันนะคะ เริ่มต้นที่ Time Frame Week ละกันค่ะ เพราะว่าวันนี้เปิดสัปดาห์ใหม่ ใน Time Frame Week นะคะ แน่นอนว่าทิศทางยังคงเป็นทิศทางขาขึ้นนะคะ แล้วก็มีการพักตัว 1 ครั้งค่ะ ราคากับ EMA ยังมีระยะห่างกันนะคะ ยังไม่เกิดการชนกันเลย เพราะฉะนั้นใน Time Frame Week เนี่ยบ่งบอกว่าหน้า buy ได้เปรียบเนาะเป็นเทรนด์นะคะ มีโอกาสที่ราคาจะไปได้ไกลนะคะ เดี๋ยวเราจะ drop ลงไปดูใน Time Frame Day ก็คือสวิงตรงนี้ที่ปรับตัวขึ้นมานะคะ ใน Time Frame Day นะคะ เราจะโฟกัสสวิงบริเวณนี้เนาะที่ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นราคาใน Time Frame Day ขึ้นนะคะ พักตัวขึ้น พักตัวแล้วก็ขึ้นแล้วก็พักตัวนะคะ ณ ปัจจุบันเขาเกิดการพักตัว 3 ครั้งแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ครั้งแรก ครั้งที่ 2 แล้วก็อันนี้เป็นครั้งที่ 3 นะคะสัญญาณ Classic Divergence ยังไม่เกิดนะคะ แล้วก็ราคากับ EMA เนี่ยก็ยังไม่ชนกันนะคะ ปัจจุบันขนาดการพักตัวยังคงพอๆกันอยู่นะคะ แต่ว่าตอนณปัจจุบันนี้ราคาเนี่ยเริ่มที่จะมีความออกข้างมากกว่าปกติ แต่ว่าถามว่ามองว่ายังพอๆกันได้ไหมก็ยังมองได้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้อง drop ลงไปดูใน Time Frame ย่อยเพื่อดูความขัดแย้งของ EMA กันนะคะ ถ้า H4 เกิดการขัดแย้ง แปลว่ามีโอกาสที่ราคาตรงนี้เนี่ยจะเป็นการ sideway ของ Time Frame Week นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ drop ลงไปดูกันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าณปัจจุบันใน Time Frame Day เกิดการพักตัว 3 ครั้ง ขนาดพอๆกันอยู่ สัญญาณ Divergence ยังไม่เกิดนะคะ ราคากับ EMA ยังไม่ชนกันนะคะ เดี๋ยวเรา drop กันไปดูค่ะใน Time Frame 4 ชั่วโมง มาแล้ว ใน Time Frame 4 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะมาโฟกัสสวิงล่าสุดบริเวณนี้นะคะ ราคาปรับตัวขึ้นมาเกิดการพักตัวณปัจจุบันนะคะ แน่นอนว่ามองว่าเป็นทิศทางขาขึ้นนะคะ ที่กำลังเกิดการพักตัวครั้งแรกเนาะ แต่ว่า EMA กับกราฟเนี่ยเกิดการตัดกันนะคะ บ่งบอกว่าราคาเป็น Sideway up นะคะ หรือว่าเป็น Sideway ที่มีทิศทางขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะบอกว่าราคา H4 เนี่ยมันก็ยังสอดคล้องกับใน Time Frame Day เนาะที่เรามองว่าหน้า buy ยังค่อนข้างได้เปรียบนะคะ มีโอกาสที่ราคาจะเป็นการพักตัวเพื่อปรับตัวขึ้นไปต่อนะคะ เพราะว่า EMA ใน Time Frame H4 เนี่ยก็ยังคงช้อนอยู่ด้านล่างนะคะ แต่ใน H4 เนี่ยกลายเป็น Sideway เรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาปรับตัวขึ้นมาเจอแนวต้านข้าม segment ส่งผลให้ขวามือเป็นการพักตัวหรือว่า sideway นั่นเอง ราคาย่อตัวลงมาเจอกับ EMA นะคะ เกิดการพักตัวแรกนะคะ เดี๋ยวเรา drop ไปที่ Time Frame H1 นะคะ ใน Time Frame H1 นะคะ ราคาเนี่ย เราจะมาโฟกัสบริเวณตรงนี้เนาะ ราคาลง เกิดการพักตัวนะคะ แล้วก็ปรับตัวลงมาแบบนี้ เจอแนวรับข้าม segment ส่งผลให้ขวามือเกิดการเป็น sideway นั่นเองนะคะ ใน Time Frame H1 EMA เขาก็ตัดกลางเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นบ่งบอกว่า Time Frame H1 นะคะ เกิดการพักตัว 1 ครั้ง ทิศทางลง EMA ตัดกลางบ่งบอกถึงความเป็น sideway เพราะฉะนั้นทั้ง H1 แล้วก็ H4 อะค่ะ ปัจจุบันยังคงอยู่ใน sideway นะคะ มีโอกาสที่ราคาเขาจะเกิดการ ถ้า H1 นะคะ ปิดแบบนี้เนาะ แล้วราคาเกิดการพักตัวที่มีขนาดเล็กกว่าก่อนหน้านะคะ เล็กกว่าตรงนี้แล้ว ราคาไม่สามารถปิดยืนเหนือ EMA H1 ได้ มุมมองก็จะมองว่ามีโอกาสที่ราคาเขาจะปรับตัวลงมาหาแนวรับนะคะ ด้านล่างบริเวณนี้นะคะ ได้อีกหนึ่งชุด อันนี้เป็นมุมมอง sell ละกันค่ะ เพราะว่าใน Time Frame H4 เองเนี่ยก็ยังคงเป็น sideway นั่นเองนะคะ มีโอกาสเกิดภาพนี้นะคะ กับอีกภาพหนึ่งถ้าราคาเขาสามารถย้อนกลับขึ้นไปปิดยืนเหนือ EMA Time Frame H1 ได้นะคะ อันนี้ส่วนตัวก็จะมองว่ารอให้เขากลับมาย่อนะคะ แล้วก็เกิดการพักตัวเล็กๆ ไม่สามารถหลุดโซนต้นกำเนิดได้นะคะ EMA ใน Time Frame ย่อยๆ เนี่ย เริ่มที่จะกลับมา support แบบนี้ ปึ้งๆ นะคะ EMA เขาก็จะเป็นแนวแนวนี้ จากเดิมที่ตัดก็จะเริ่มกลับมาช้อนนะคะ ตรงนี้เราจะมองว่ากลับมาหน้า buy ได้เปรียบและ ก็ส่วนตัวก็จะมอง buy นะคะ โดยข้อแม้ก็คือการพักตัวแรกของเขาตรงนี้ต้องไม่หลุดโซนต้นกำเนิดนะคะ แล้วก็การพักตัวอีกครั้งใน Time Frame ย่อยเนี่ยอาจจะต้องพักตัวเล็กกว่าก่อนหน้า อันนี้แล้ว EMA กลับมา support หน้า buy อันนี้เราถึงจะค่อยมอง buy นะคะ แต่ณปัจจุบันตอนนี้ใน Time Frame H1 เนาะ EMA เขากดอยู่ด้านบน ซึ่งมันสอดคล้องสนับสนุนกับสิ่งที่เรามองเห็นว่าใน Time Frame H1 เนี่ยปรับตัวลงมาเป็น sideway นะ มีโอกาสที่ราคาเขาจะปรับตัวลงมาหาแนวรับด้านล่างนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าการพักตัวครั้งนี้สีเขียวเนี่ยไม่สามารถปิดยืนเหนือ EMA Time Frame H1 ได้นะคะ ก็จะยังคงมองหน้า sell อยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดราคาเปลี่ยนไป ราคาสามารถกลับมาปิดยืนเหนือ EMA ใน Time Frame H1 ได้ แล้วเกิดการพักตัวแรก แล้วราคาปรับตัวขึ้นไป การพักตัวที่ 2 เนี่ย ใน Time Frame ย่อยเนาะ พักตัวที่มีขนาดเล็กกว่าก่อนหน้าหรือว่าตรงนี้นะคะ เราค่อยจะกลับมามองหน้า buy เพราะฉะนั้นตัวตัดสินจะอยู่ที่ time frame H1 นะคะ แต่แน่นอนว่าหน้า sell เรา sell ด้วยความที่เขาเป็น sideway ลงมาใช่ไหมคะ แน่นอนว่าเขาจะไปได้ไม่ไกลนะคะ sideway ไปได้ไม่ไกลแล้วถึงจุดจุดหนึ่งเขาจะเปลี่ยนทิศทางเสมอนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครมีคำถามก็อย่างที่บอกค่ะ สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้ หรือว่า inbox เข้ามาที่หน้าเพจก็ได้นะคะ หรือจะสอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย